Canon คุณภาพเพื่อภาพคุณ
Canon, delighting you always.
อยากนอนแล้ว ไม่ได้นอนยาว
ไม่ไหวแล้ว
แย่ละ
อะไรนะ
คือก่อนคือก่อนคือก่อน
ปึงปะปึงปะปึงปะ ปึง
ปรับใหม่ครับ ปึง
ปึง
แบบเล่นไม่ตลกหรอกปึ้ง
นี่ เราเข้ามาเนี่ย
ไปในซอยดินลูกรังครับ พระธาตุยาคู
อ๋อนี่พระธาตุดังเลยนี่
เย้
ใช่ครับเคยเรียน
ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
พระธาตุเนี้ยชื่อเดิมว่าพระธาตุใหญ่
โอ้โห
ราวพุทธศตวรรษที่ 13ถึง15
แล้วไงต่อ
เขียนไว้ตัวเบลเริ่มเลย
โอเค
เลิศละ
มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาโบราณสถานในเมืองฟ้าแดดส่งยางยังคง เริ่มงง
เรียนภาษาไทยหรือเปล่า
พระราชกิจจานุเบกขาคืออะไรอ่ะ เบกษาคืออะไรอ่ะ
พี่ผมว่าเราไปดูพระธาตุกันเลยไหม
ไป
ดูพระธาตุกันเลยไหม
ไม่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะพี่ย้ง
ใครตอบได้ผม
พระราชกิจจานุเบกษาก็เป็นพระราชกิจจานุเบกษา
Thank you
มึงพูดทับศัพท์ทำไมเนี่ยเฮ้ย
แล้วผม ตกไทยแต่ผม
เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ตกสังคมนั่นแหละ
เจรีเจดี
เจลี
แย่ละ
เจดีครับทวารวดี มีผู้คนกลัวแต่ไม่กล้าแกะ
อย่านะ
กลัว
นั่งไหว้เฉยก็ได้มา
ผมว่าให้โปรเขานำเนี่ย
ไม่เห็นต้องนำเลยก็อ่านตามแบบนี้ ท่องนะโมไม่เป็นเหรอ การ หันไปหันแบบหันไปทางนู้นไม่มันเกินไปอ่ะหันอีกนิดนึงอีกนิดนึง หันกลับมานิดเดียวโอเค
พอแล้ว เห็นมา นึกว่าบุรินกูเฟเดอร์ She's hot อ่าฮะ
สไลเดอร์
อ่าฮะ She's hot อ่าฮะอ่าฮะ She's hot
มันคือตรงหน้าพระธาตุนี่
เออว่ะยาวคลายสวัสดีครับ
อืม อืม อืม
ชอบต้นนี้จังเลยน่ะ เอากุญแจมาดิ
อ่ะ
แหม
มันสตาร์ทได้เลยเว้ย
โอ้ เจ๋งซ่า ไอ้เหี้ยงง ได้คือรถ
อย่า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 
เฮ้ยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
จะขับไปไหน
ถ้าไป ตรงนู้นไม่รอดเดี๋ยวเปลี่ยนคืน ไปขับขี่
โหอะไรเนี่ยเศษปอกก้งปอกกี้
นั่งมา มันเรื่องมากอ่ะ เอาเลยนะ
เออ
อืม
แล้วมันมองไม่เห็นกระจกหลังนะ
<laughs> ก็เราเตี้ย
ข้างหลังไม่มีคนใช่ไหม
ไม่มี อย่ามีต้นไม้
ถอยยาวไปก่อน
เดี๋ยวไปก่อน
อืม
ผมว่า skill พี่พอของผมอะ
ฮะ
ดูเหลี่ยมแล้ว skill พี่พอของผมอะ
หักขวาหักขวา
ผมเล่นเกมเก่งนะเว้ย
เรื่องของมึง เย้
นี่
สมกับที่เรียนขับรถแล้วหลับจริงๆ
วันอย่าหลับนะ
น่ากลัวตรงหลับนี่แหละ
ชัดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ กับเต้ยนะคะ แล้วก็
ว่านครับในรายการของล้วงลับ
ตุ๊แตก
เด็กแคะเด็กล้วงลับตุ๊ดแตกซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนดังมากๆเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
กับรายการนี้ Hangover
ใช่แล้วค่ะ
Hangover เป็นรายการไม่ธรรมดาจริงๆเขาเลี่ยนกันทั
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียนทั่วไทยเลยค่ะ
้งกอง ครับผมรวมถึงมีการมีช่วงเยี่ยวทั่วไทยด้วยเป็นรายการที่
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่รับ อะไร
ครับ
คัดกับเอาใหม่ครับ5 4 3 2ช่วงเยี่ยวยั่วใหญ่ 5 4 3 2ช่วงเยี่ยวทั่วไทยค่ะ รับบทบาทอะไรวะ
ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองและเฮาเลียน
ค่ะ
ประมาณในระ
ในจุดเยี่ยวของตัวเอง
ดับหนึ่งแล้วพอใจในความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
ใครคะ
คนคนนี้ชื่อจรินทร์พรจุนเกียรตินั่นเองนะครับซึ่ง
ไม่ใช่มั้งคะ
เหรอ
ได้ข่าวว่าเขาเป็นคนที่เวลาจะเยี่ยวอะไรก็ต้องเป็นที่เป็นทางอะค่ะ
ชัดเลยในทะเลนะครับซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับสาระรายการเราแต่อย่างใด
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับล้วงลับตุ๊ดแตกเลยค่ะเดี๋ยวต่อไป
เดี๋ยววันนี้ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่า
ได้เลยค่ะเขารออยู่นานมากแล้วค่ะขอเชิญพบกับตูนกันต์ชุนธวัฒน์ค่ะ
เย้
โอ๊ย
ตุ๊ดขึ้นมาตรงกลางครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับผม
อ๋อเมื่อกี้เต้ยแนะนำมาแล้วน้องกันนั่นเองนะครับ
ครับแล้วถาม
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไร
ไปทำไม ก็ชื่อกันอีกอะครับ
จริงมาเนี่ย
ไม่จริงมั้งครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ปีนี้17แล้วครับ
17 แล้วแปลว่าคนพบตัวเองมา2
17
ปีแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอทราบ การศึกษาหน่อยค่ะมีการศึกษาไหมคะ
น้องกันครับ
ค่ะ
เรื่องด้วยเนี่ยเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยต่างไม่ทราบประวัติว่าน้องกันคือใคร
ค่ะ
เล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยดีกว่าว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นใคร เราถึงชื่ออะไรบ้างบอกหน่อยชื่อเล่นด้วยนะ
คุณแม่นี่จะเอาถึงพ่อกับแม่เลยเหรอคะ
จะได้เอามาล้อทีหลัง
อ๋อ
อ่ะ
ครับผม
เอาไม่เล่าอะคะเอาใหม่ค่ะเทป5 4 3 2อ่านชื่อพ่อกับแม่ค่ะ ทราบมาอย่างค่ะว่าคุณกันเนี่ย
ครับ
ชอบทำอาหารแล้วเป็นชอบเป็นนักวิจารณ์อาหาร
เอาครับผม
ค่ะ
หมวกนะครับ
สักครู่ค่ะ
วนมือแล้วครับเต้ยครับเร็วครับ
เอาหมดเวลาเหรอคะ
วนมือครับวนมือ
ได้ข่าว
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมารู้แน่ครับว่าคุณกันเนี่ยจะเป็นนักทำอาหารหรือนักชิมอาหารยังไงนะครับติดตามชมช่วงหน้ากับรายการ
ค่ะ ล้วงลับตุ๊ดแตกค่ะ
ครับน่ารักมากครับ
ครับ
ไมเคิลแจ็คสัน เติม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  คำเตือนนะครับการนั่งรถมาทั้งวันนี้นะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ย ตัวเหม็นนะครับจักแร้เหม็นนะครับล้านะครับ แล้วก็ มีกลิ่นปากได้นะครับควรจะพูดเยอะๆ ควรจะ พูดเยอะๆนะครับแล้วก็ เคี้ยวหมากฝรั่งบ้างหรือออกมา รีแลกซ์บ้างหรือเล่นอะไรบ้างนะครับเพราะไม่งั้นจะเป็นเหมือนคนในรถคันนี้นะครับตัวเหม็นกันหมดเลย หัวเหม็นเต่าเหม็น เหมือน คนเน่า ใช่ ปะ